ก็มี
ไม้ประดับไม้ใบ แล้วที่ที่ทราบข้อมูลมาเนี่ย รายได้ของเขาตอนเนี้ย อาชีพเสริมเนี่ยแซงรายได้หลักไปแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับสมาชิกยูนิไลฟ์หนึ่งท่านนะคะ
ผมเสกสรรสุวรรณประเสริฐ
เป็นสมาชิกยูนิไลฟ์นานยัง
ก็ประมาณสักยี่สิบปีแล้ว
รู้จักยูนิไลฟ์ได้ยังไงอะคะ
ก็มีเพื่อนแนะนำทีแรกก็ทำนาทำนาก็ใช้ยาคุมฆ่าหญ้า ก็ยาฮอร์โมนปุ๋ย
อืม แล้วเป็นไงคะหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับผมก็โอเคก็ใช้มาตลอดอ่ะยี่สิบปีก็ใช้มาตลอดเรื่อยเลย
โอ้อันนี้เรามาเจอแฟนพันธุ์แท้แล้วนะคะท่านผู้ชมได้ข่าวอะค่ะน้องปูน้องปูเป็นเจ้าหน้าที่ที่กาญจนบุรีเนาะเขาบอกว่าเสกอะพอหลังจากว่างเว้นทำนาทำพวกไม้กระถางด้วย
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมคะทำนานยังคะไม้กระถางพวกเนี้ย
ผมเพิ่งมาเริ่มทำได้ไม่ไม่ไม่นานไม่ถึงไม่กี่เดือนนี้เองก็ก็
อ๋อค่ะ แล้วส่งที่ไหนอะคะส่ง
ก็แม่ค้ามารับมีแม่ค้ามารับแล้วก็ส่งทั่วไป
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพันธุ์เนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ครับผม อันนี้สุขสมใจปองครับสุข
สุขสมใจปอง
สุขสมใจปอง
คือซื้อไปแล้วหวังอะไรมันก็จะได้ใช่ไหม
<laughs> ก็แล้วแต่นะ <laughs> มันเป็นไม้มงคลครับเป็นไม้ฟอกอากาศ
เอาเป็นไม้มงคลนะ
เป็นไม้มงคล
แต่ต้นนี้ล่ะคะอ่าเดี๋ยวขอคืนก่อนตรงนี้
ตัวนี้ มูลไลท์ครับผม
มูลไลท์อ่าแล้วแล้วแล้วเขาไปเลี้ยงเพื่ออะไรคะอย่างคนที่เช่นชอบไม้กระถางอะไรเงี้ย
มูลไลท์เป็นไม้สวยงามไม้ ก็สวยงาม
สวยงาม
เป็นไม้มงคลไม้ประดับไม้ฟอกอากาศทั่วไป
อื
เลี้ยงได้
มมูลไลท์นะคะท่านผู้ชมอ่านี่ก็เป็นความรู้ใหม่พอดีไม่เป็นเป็นคนไม่รักต้นไม้อ่ะก็เหมือนวันนี้มารู้จักเนาะอ่ามูลไลท์เดี๋ยวไปเจอจะได้รู้แล้วเฮ้ยมันคือมูลไลท์เวลาไปซื้อจะได้ไม่ต้องโดนหลอกเนาะท่านผู้ชม
ครับผม
อ่านะคะอ่าแล้วอย่างเงี้ยอย่างต้นไม้ที่เราเห็นเนี่ยเนาะไปส่งที่ไหนหรือมีแม่ค้ามารับ
มีแม่ค้ามารับส่วนใหญ่มีแม่ค้ามารับเราไม่ต้องออกท้องตลาดเขาจะมารับเองเขามา
อืม การดูแลการดูแล
ก็เปลี่ยนกระถางใส่ปุ๋ยฉีดยานิดหน่อย
แล้วมีอะไรอีกนะคะมีพันธุ์อื่นอีกไหม
มีเยอะแยะครับมีโซ่เก้าชั้นเนี่ยข้างหลังข้างหลังนี้
มีอะไรบ้างคะ อันเนี้ยนะอันเนี้ยนะ
ครับผม
อันนี้คืออะไรนะ
โซ่เก้าชั้น
โชคเก้าชั้นนะท่านผู้ชม
ตัวนี้
ชอบซื้อไปเลี้ยงนะจะถูกแล้วถูกอีก เก้าชั้นไปเลยนะคะเก้าเก้างวดไปเลยนะท่านผู้ชม
เก้าชั้น
อ่านะคะ อ่าวันนี้เรามาเรียนรู้ต้นไม้โดยเฉพาะ
นู่น
อ่าไหน
ต้องต้นด่างๆสวย
อ่านี่อันนี้อะไรครับต้นนี้
ๆโคตรเศรษฐีโคตรอะไรเนี่ยสักอย่างตัวเนี้ย
อ๋อโคเศรษฐีอันนะท่านผู้ชมอยากเป็นเศรษฐีนะต้องซื้อโคเศรษฐีไปปลูกเลี้ยงนะ ถามเสกนิดนึงสิว่า เสกอะ ทำคนเดียวไหม
ไม่ทำคนเดียวครับ
มีใครช่วยบ้าง
เป็นมีน้องก็ทำเป็นครอบครัว
อ๋อทำเป็นครอบครัวงั้นเดี๋ยวต้องให้น้องมาพูดคุยกับเรานิดนึงเนาะ
มีน้องช่วยครับ ครับผม
อ่างั้นเดี๋ยวเชิญน้องเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสุชานันท์จากหมื่นภูผานะคะเป็นน้องสาวของพี่เศษนะคะก็คือทำต้นไม้อ่าดูแลต้นไม้ที่สวนนี้อยู่ประจำค่ะชื่อก้อยค่ะ
อ่ะก้อยเนาะ
ค่ะ
ก้อยทำไม้พวกเนี้ยมานานหรือยัง
อ่าถ้าทำกับกิจการ ทำในครอบครัวใหญ่นะคะคือทำกับพ่อทำมาเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะแต่ตอนนี้คือเราก็เหมือนว่าเริ่ม
อืม
อ่าออกมาทำของตัวเองอ่าพี่เสกเขาก็ทำของตัวเองเราก็ทำของตัวเองก็คือออกมานี่ก็ประมาณสักสามเดือนได้แล้วค่ะ
ก็คือสรุปว่าก้อยไปชวนพี่เสกทำด้วยไหมหรือพี่เสกทำก่อน
อ่าก็ ก็พี่เสร็จเดิมพี่เสกเขาจะทำนาค่ะ
อืม
ทำนาแล้วทีนี้เสร็จเราทำมาก่อนแล้วก็เลยชวนกันทำ เพราะว่าเขาช่วงทำนาแล้วก็จะว่างแล้วอะค่ะช่วงที่ทำนาเสร็จแล้วก็จะว่างก็จะไม่มีอะไรทำก็เลยเออเชิญทำตรงนี้ดีไหมเพราะว่าเรามีกิจการตรงนี้อยู่แล้วเรามีลูกค้าอยู่แล้วมีตลาดอยู่แล้วมีที่รองรับอยู่แล้วเราก็สามารถที่ว่าขยายกิจการไปอีกได้ค่ะ
เนี่ยก้อยมาชวนเสกทำเนี่ย เราคิดนานไหม
ไม่ได้คิด <laughs> เราทำเลย <laughs> เพราะว่าเราเรายัง หาไอ้ตลาดเราไม่รู้จักคนพวกนี้ไง
อืม
เราก็พอดีน้องก็แนะนำแม่ค้าให้หรือนำตลาดให้อย่างเงี้ยเราก็โอเคก็มาทำด้วยเงี้ย เราก็หาทุนมาทำ
อืมก็เท่ากับว่าเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งเนาะหลังจากที่เราไม่ได้ทำนา
ครับผม ไม่ได้ทำนา
ระหว่างทำ ไม้กระถางกับทำนาเนี่ยอันไหนรายได้ดีกว่ากัน
พูดถึงรายได้หลักผมว่าไม้ไม้กระถางน่าจะรายได้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าเราไม่ต้องไประบบน้ำอ่ะมันใช้น้ำน้อยอยู่แล้ว
อืมอ่าถามก้อยนิดนึงค่ะว่า
ค่ะ
สภาพอากาศมันดูแลยากไหมพวกไม้เนี่ย
อ่ายากเหมือนกันค่ะ จะมีช่วงหนึ่งคือปลายฝนต้นหนาวค่ะที่จะเป็นดูแลยากมากที่สุดเลยคือเหมือนว่าถ้าเราดูแลไม่ถึงยาไม่ถึงอ่าน้ำมากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็สามารถทำให้ต้นไม้เขาทรุดตัวลงหรือว่าเน่าลงได้ค่ะ
อืมรายได้เนาะ รายได้ต่อต่อครั้งเพราะว่ามันต้องส่งเป็นจำนวนครั้งใช่ไหมต่อรอบรอบหนึ่งนี้รายได้เราเข้าบ้านประมาณเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ถ้า มันไอพวกนี้มันไม่มันไม่ตายตัวค่ะ คืออย่างเหมือนว่าถ้าเกิดเดือนหนึ่งเราออกได้สองครั้งบางครั้งเดือนเดือนนั้นอาจก็เป็นแสน หรือถึงกับล้าน ถ้าต้นไม้เรามีพอ ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชม
<laughs>
แสนหนึ่งล้านหนึ่งโอ้โห
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะคะแค่ไม้แบบเนี้ยเห็นไม้แค่เนี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นแสนเป็นล้าน
ถ้าอย่างนี้ราคาอยู่ตอนนี้ก็ถ้าในตลาดทั่วไปก็อยู่ถึงสองพันกว่าค่ะต่อต้น
โอ้ท่านผู้ชม สองพัน
ใช่ค่ะ
สองพันต่อต้น
แต่ถ้ารับจากสวนไม่ถึงค่ะ
อ๋อ รับจากสวนไม่ถึงอ๋อ
ใช่ค่ะแต่ถ้าในตลาดเขาจะขายอยู่สองพันกว่าบาทค่ะ
อ่าทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชมรายการอ่ะเขาอยากจะเข้ามาซื้อที่ที่สวนก้อยอ่ะ
ได้
ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ก้อยฝากเบอร์โทร
ได้ค่ะ
ทางท่านผู้ชมที่นั่นเผื่อแบบเขาดูแล้วเอ้ยสนใจ
ค่ะก็เบอร์โทรติดต่อนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะศูนย์ศูนย์หกห้าสามแปดศูนย์อันนี้หนูมีสองเบอร์นะคะโทรเบอร์นี้ก็ได้แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์แปดแปดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
อืมอ่าแล้วของเสกอะคะเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าห้าสองหนึ่งหก ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
อ่า <laughs> อ่าเมื่อกี้ย้อนไปที่ก้อยนิดหนึ่งเห็นบอกส่งออนไลน์วันนี้ส่งไปไหน
ค่ะ วันนี้หนูไปอย่างเชียงรายหนึ่งคนเชียงมาเออเชียงใหม่ ค่ะแล้วก็กรุงเทพกับนครปฐม
โอ้เขาแสดงว่าส่งทั่วทิศทั่วไทย
ใช่ค่ะก็แล้วแต่ลูกค้าทักมาถามเพราะว่าเราลงโพสต์ต้นไม้ไปอ่าสีนี้สีนี้สีนี้แล้วก็ราคานี้ถ้าลูกค้าโอเคเขาก็ทักเรามาแล้วก็
อืม
ตกลงราคากันก็ แพ็คใส่ตะกร้าส่งค่ะ
เรื่องการส่งให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ
อ่าก็มีวิธีการส่งทำวิธีการส่งยังไงอะ
อ่า
เพราะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราทำยังไงอะคะเวลาเราส่ง
ก็จะก็จะใช้เอ่อเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์หรือไม่ก็กระดาษเช็ดชู่ก็ได้ค่ะปิดช่วงนี้คือทำเป็นปั้นปั้นปั้นปิดตรงช่วงนี้ให้หมดเลยค่ะแล้วก็เอาโอ
อืม
วี พี ซีล ซีลเขาให้หมดเลย จนเหลือแค่ต้นเขาแค่นี้ค่ะพอจากนั้นเสร็จแล้วเราก็อ่าหาวัสดุ อ่าจะเป็นไอตัวที่ว่ากันกระแทกก็ได้หรือจะเป็นใยก็ได้ค่ะ เราตอนแรกเราต้อง รวบเขาก็คือใช้กระดาษห่อห่อต้นอ่ะพี่เจห่อต้นนะคะให้เขาอยู่ประมาณอย่างนี้แล้ว
มาห่อมาห่อ
อืม
เราก็ถ้าเกิดว่าอันนี้ในลักษณะที่เราใช้เป็นตัวกันกระแทกนะคะแต่ถ้าเราใช้เป็นอ่าใยสังเคราะห์เราก็ปล่อยเขาค่ะแต่ว่าก็ใช้ใยยัดข้างเอายัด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 ข้างๆเอาค่ะยัดข้างกับตะกร้า ซึ่งในรูปแบบตะกร้าก็จะเป็นอย่างนี้ยค่ะพอถ้าเราเสร็จแล้วถ้าอันนี้อันนี้คือหนูไม่ได้ใช้ใยสังเคราะห์แต่หนูใช้เป็นตัวกันกระแทกแทนก็คือห่อข้างในแต่จะเป็นอ่ากระดาษแข็ง
อืม
ห่อรอบนอกอีกทีหนึ่งก็คือไม่ให้ต้นเขาขยับได้ค่ะ
อืมอ่ะในของนะโอ้นะคะ อันนี้ก็คือการจัดส่งต้นไม้ถึงมือลูกค้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
รับรองว่าไม่มีอะไรนะชำรุดแน่นอน
ค่ะจากที่ส่งมาก็ยังไม่เคยมีชำรุดค่ะ
ค่าจัดส่งแพงไหมคะถ้าอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทถึงแปดสิบกว่าบาทค่ะ
โอ้สวยดีนะคะนี่เราก็หิ้วได้เลย
ใช่ค่ะ <laughs> สะดวกต่อเอ่อพี่ๆที่เขาส่งพัสดุด้วยค่ะ
หิ้วหิ้ว อืมดีเลย
ถ้าไม่งั้นเขาก็จะหิ้วลำบาก
โอ้เดี๋ยวนะอันนี้นะคะอันนี้นะคะไปเชียงรายนะคะท่านผู้ชมวันนี้ไปเชียงรายโอ้วันนี้มีหลายออเดอร์เลยเนาะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ก็อ่ะเดี๋ยวให้น้องก้อย
ค่ะ
ฝากเพจ Facebook นิดนึง Facebook อะไร
ค่ะ อ่าอ่าชื่อเฟซบุ๊กชื่อสัมพันธ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะสัมพันธ์เอส ประเสริฐค่ะ
อืม ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่ เป็นอะไรนะ อาชีพเสริมภายในครอบครัวเนาะอุตสาหกรรมในครัวเป็นอาชีพเสริมภายในครัวเรือนเนาะที่
เสริมในครัวเรือน
ว่างเว้นจากทำนาเนาะแล้วก็มาปลูกไม้กระถางเข้ามีรายได้เข้าบ้านเนาะก็สมาชิกท่านใดนะคะ
ครับ
หรือท่านที่ชมรายการนี้สนใจ สามารถนะคะทำเป็นแบบอย่างได้ สำหรับวันนี้นะคะ รายการสารพัดละล้อนะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องก้อยกับน้องเสกมากเลยนะคะ ส่วนสารพัดละเลาะครั้งต่อไปนะคะ เราจะไป ถ่ายที่ไหน จะไปลงแปลงที่ไหนลงไร่ที่ไหน ต้องคอยติดตาม แล้วเราก็ฝากรายการสารพัดละล้อด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสเวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงสำหรับวันนี้เราสามคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพร้อมห้าสี่สามสอง
เอ่อทำเรื่องกับ
คัด ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ
พูดไม่ได้เลย
ชื่อชื่อ
แต่ผมเพราะเอาจริงๆแล้วมันพูดไม่ได้
ลองครับ
อ่า สวัสดีครับผมเสกสรรสุวรรณประเสริฐ
อ่านะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับ อะไรคะวิดีโอนะคะในเรื่องของการปลูกต้นไม้เป็นอาชีพเสริมโอ้โหเป็นอาชีพเสริมที่ไม่ธรรมดาจริงๆใช่ไหมคะถ้าท่านหลายๆท่านดูแล้วเนี่ยโอ้โหมันเป็นอาชีพที่ไม่ธรรมดาจริงๆเพราะมันมี อะไรอะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นโอ้โหดูแล้วตกใจมันเข้าไปครั้งแรกเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีมูลค่าแต่ละกระถางเนี่ยมีมูลค่ามากขนาดนั้นเนาะสำหรับท่านใดที่เล่นต้นไม้เนี่ยก็จะรู้ดีว่าแต่ละแต่ละต้นเนี่ยราคาเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงต่อไปอ่าโค้ชเต้มาพร้อมมารอเราแล้ว เดี๋ยวก่อนจะไปถึงช่วงโค้ชเต้นะคะเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราเป็นคนรุ่นใหม่ พอเราเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยสิ่งที่มันจะทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นเลยนะคะ นั่นก็คือมือถือของเรานั่นเอง ทางบริษัทเนี่ยเขาจะคอย support เราในเรื่องนี้ค่ะ ก็คือการสร้างแอปตัวนี้ขึ้นมาอ่ะแอปตัวนี้ค่ะ มุมหมอพืช เป็นแอปที่วินิจฉัยโรคมีหมดเลยค่ะนาข้าวอ้อยพริกข้าวโพดอะไรต่างๆ เอฟทำเรื่องทุเรียนกดจิ้มเข้าไปเลยค่ะ นี่พอเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ ลูกค้ามีอาการยังไงเราเอาเข้ามาดูในนี้ได้เลย สะดวกรวดเร็วกระทัดรัด <laughs> ทุกอย่างค่ะ มันทำให้เรามี ทำงานได้เร็วขึ้นอ่ะพูดง่ายๆทำงานได้เร็วขึ้นสำหรับคนยุคใหม่รับรองว่าง่ายสะดวกรวดเร็วแน่นอนค่ะสำหรับแอปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะแอปมุมหมอพืชนะคะก็อย่าลืมโหลดหรือแนะนำคนที่เรารู้จัก ให้โหลดแอปนี้ไปทดลองใช้ไปใช้กันนะคะโหมันมีประโยชน์มากจริงๆเลยนะช่วงต่อไปโอ้โหเป็นช่วงที่อีกหนึ่งช่วงช่วงใหม่เนาะก็เป็นช่วงของโค้ชเต้ เราเคยสงสัยไหมว่า ตอนนี้เราไปไหนมาไหนเนี่ยมีแต่วัดนู้นวัดนี้ก็มีแต่ท้าวเวสสุวรรณไปบูชาไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วเคยสงสัยไหมท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาเป็นใคร ทำไมเป็นที่นิยมเนาะทั่วประเทศเลยตอนนี้เชื่อว่าหลายๆท่านแม้แต่ตัวโค้ชเองแต่โค้ชแต่ละท่านเองเนี่ยก็มีท้าวเวสสุวรรณติดตัวพกติดตัวเนาะแล้วบางท่านก็มียันเนาะติดบ้านไปไหนจะต้องเข้าไปกราบไหว้นิดนึงขอให้เจอท้าวเวสสุวรรณต้องเข้าไปกราบไหว้ท่านสักนิดนึงแต่วันนี้นะโค้ชเต้เขาจะมาไขข้อข้องใจของเราว่าเอ๊ะท้าวเวสสุวรรณเขาเป็นใคร อยู่ๆมาได้ยังไง ตอนนี้โค้ชเต้พร้อมแล้วกดแปดแปดแปดเป็นกำลังใจให้กับโค้ชเต้ด้วยค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ สามสิบห้า user วันนี้ก็ได้กลับมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้อย่างที่ อ่า เอ็ม ซี คุยไปนะครับว่าเออวันนี้เรามารู้จักกันเนื่องจากกระแสครับมันเป็นอย่างนี้ก็คือกระแสเราเนี่ย นะในช่วงในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมครับก่อนหน้าก็จะเป็นอ่าไอ้ไข่วัดเจดีย์อ่าเรียกว่าโอ้โหไปที่ไหนก็มีไปบ้านไหนก็ต้องเจอรูปไม่เจอรูปก็ต้องเจอเจออ่าเรียกว่าลอยองค์บูชา โอ้ใครก็รู้จักใช่ไหมแล้วก็มีข่าวใช่ไหมครับดารงดาราแบบว่าโอ้โห อ่าต้องไปไหว้ ไอ้ไข่ถึงวัดเลยนะจะอยู่กรุงเทพทำทำงานอะไร พอประสบความสำเร็จปุ๊บต้องวิ่งลงไปเลยวิ่งลงใต้ไปเลยนะครับไปไหว้ไข่แต่ในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้กระแสเปลี่ยนอ่าไอ้ นะครับกระแสเปลี่ยนกลายเป็นเทพองค์หนึ่งที่พวกเรารู้จักกันนะครับก็คือในนาม ในนามที่เรารู้จักกันก็คือท้าวเวสสุวรรณอ่าวันนี้ก็เลยทำให้สงสัยว่าอ่ะแล้วอยู่ดีๆอ่ะมาปังเออนะครับอยู่ดีๆมาปังมาติดแบบ มาติด top five เออเป็นเป็นเทพที่แบบดังมากขึ้นมาติด top five เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนดาราที่แบบ พอเล่นหนังปุ๊บแล้วหนังติดเทรนด์ใช่ไหมปังขึ้นมาเลยโอ้โหมีแฟนคลับเยอะแยะอ้าวันนี้บรรดาแฟนคลับท้าวเวสสุวรรณนะก็เราก็มารู้จักกันหน่อยดีกว่าว่านี่ท้าวเวสสุวรรณเป็นใครนะครับก็ มีหลายข้อมูลหลายกระแสเลยนะอ่ะวันนี้เรามา เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าตกลงแล้วเอ๊ะท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านเป็นใครตามตำนานต่างๆที่เล่ากันนะครับก็ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไปพบเห็นนะครับว่าเป็นเป็นรูปยักษ์นะถือกระบองนะแต่ทีเนี้ยยักษ์ก็มีหลายตนเลยแล้วแล้วตนไหนอะที่เป็นท้าวเวสสุวรรณเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าวิธีการสังเกตคือถ้าเป็นยักษ์อื่นเป็นบริวารนะครับก็ จะมีสองตนเช่นมีตัวทางซ้ายตัวทางขวาที่ยืนที่ยืนอยู่หน้าโบสถ์ เฝ้าเกี่ยวกับเรื่องของพิทักษ์ปกป้องพุทธศาสนาใช่ไหมครับถ้ามีสองตนแบบนี้เป็นยักษ์บริวารแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอยู่ตนเดียวยืนอยู่ตนเดียวนะครับอันนั้นแหละคือท้าวเวสสุวรรณ ในตำนานต่างๆเลยนะครับที่รวบรวมมาเรียกว่าไม่ใช่แค่ฮิตบ้านเรานะฮิตมาตั้งแต่โบราณแล้วก็หลายคัมภีร์นะครับหลายประเทศรู้จักท้าวเวสสุวรรณกันในชื่อต่างๆที่แตกต่างกันไป นะครับก็ บางท่านก็จะบอกว่าท้าวเวสสุวรรณจริงๆแล้วท่านเป็นเทพบุตรนะ เป็นเทพบุตรแต่ว่าด้วยการหน้าที่การงานที่ท่านทำอ่าจริงๆแล้วท่านเป็นเทวดาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับหรือบางตำนานก็ในที่บ้านเราคุ้นเคยคือจากรามเกียรติ์ อ่าก็ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีรูปกายแบบหนึ่งนะครับหรือว่า ตามคัมภีร์ปุราณะของ อินเดียนะครับก็จะบอกว่าท้าวเวสสุวรรณจริงๆแล้วเนี่ยเออก็เป็นยักษ์นะมีฟันแปดซี่มีสามขาเอ่อตัวอ้วนใหญ่กำยำมีพุงใหญ่อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วก็ ทางจีนก็มีนะทางจีนก็จะเรียกท้าวเวสสุวรรณรู้ที่รู้จักกันก็คือเป็นไฉสิงเอี้ยะไฉสิงเอี้ยะเนี่ยก็เป็นเทพเจ้า ที่เป็นจตุโลกบาลด้วยแล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งด้วยนะครับทีนี้เรามาดูว่า คัมภีร์แรกเลยนะครับที่ไปดูมาจากของ จากของทางอินเดียเนี่ยนะครับจากของทางอินเดียหรือทางของพราหมณ์เนี่ยเขาก็จะมีคัมภีร์ปุราณะที่พูดถึงนะครับคัมภีร์พระเวทที่พูดถึงในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณไว้ว่า ในอดีตชาตินะครับของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็คือท่านเป็น ท่านเป็นพราหมณ์ชื่อกุเวนพราหมณ์นะครับอ่าเป็นกุเวนพราหมณ์ชื่อกุเวนพราหมณ์เกิดมาในวรรณพราหมณ์นะครับก็เรียกว่าค้าขายเป็นเศรษฐีนะครับอ่าค้าขายอ้อยนี่แหละแล้วก็เป็นคนที่เอาอ้อยนะครับมามีเครื่องจักรเครื่องจักรก็คือเครื่องหีบอ้อยอ่ะหีบเอาน้ำอ้อยออกมาแล้วก็ค้าขายไปทั่วบ้านทั่วเมืองเรียกว่าเป็นเศรษฐีใหญ่เลยอ่านะครับเป็นเจ้าใหญ่เลยที่ส่งออกน้ำอ้อยแล้วก็ปรากฏว่าเป็นคนที่ใจบุญสุนทานอ่ะ หีบอ้อยเนี่ยจนกระทั่ง สามารถขยายกิจการไปได้มีอยู่แปดหีบเลยนะเออเรียกว่าเป็นโรงงานใหญ่เลยแต่หีบหนึ่งที่สามารถ เอ่อ ทำให้น้ำอ้อยออกมาได้เยอะเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าหีบนี้แหละท่านก็เอาไปท่านกุเวนพราหมณ์เนี่ยก็ น้ำอ้อยที่เกิดจากหีบเนี้ย นะครับก็ทำการบริจาคด้วยความที่เป็นคนใจบุญนะบริจาคคนที่ผ่านไปผ่านมาใครต่อใครพ่อค้าประชาชนต่างๆสามารถมารับได้ฟรีมาเอาน้ำอ้อยได้ฟรีเอาไป เอาไปเรียกว่าเอาไปเป็นอาหารเอาไป ไปดื่มกินกันได้อันเนี้ยฟรีไอ้ที่ขายก็ขายไปด้วยบุญกุศลอันเนี้ยครับที่ บริจาคอยู่ตลอดชีวิตเลยเนี่ยก็ทำให้พอตายไปเนี่ยก็ได้ไปเป็น ได้พรนะครับได้พรเพราะว่าทางฮินดูเนี่ยเขาก็นับถือสามเทพสามมหาเทพของเขาใช่ไหมครับก็คือ มีพระพรหมพระศิวะแล้วก็พระนารายณ์ก็คือพระพรหมก็ก็เลยอ๋อเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะก็เลยให้พรว่าให้ขึ้นมาเป็นเทพอ่า นะครับอันนี้ ตามคัมภีร์ทีนี้มาดูคัมภีร์ที่เกี่ยวกับที่เกี่ยวกับบ้านเราบ้างนะครับท้าวเวสสุวรรณอ่าเขาก็บอกว่าในท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีหลายชื่อมากๆเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางทางศาสนาพุทธเนาะ คือศาสนาพุทธจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังเชื่อมโยงอยู่กับทางฮินดูมีได้รับอิทธิพลจากฮินดูบ้างได้รับอิทธิพลจากพุทธที่เป็นนิกายมาจากทางอินเดียบ้างก็คืออย่างที่บอกครับท้าวเวสสุวรรณหลายชื่อมากๆอยู่ในคัมภีร์ต่างๆอยู่ใน รามเกียรติ์ใช่ไหมครับรามายณะของอินเดียหรือว่าอยู่ในวรรณคดีต่างๆของไทยเนี่ยก็จะมีชื่อชื่อกูเวนชื่อกุเประกุเปรันอันเนี้ยอยู่บนชื่อกูเปรันเนี่ยจะเป็นยักษ์ตัวหนึ่งที่อยู่ใน อยู่ในเรื่องราวของรามเกียรติ์นะครับแล้วก็เวสสุวรรณอันนี้เรารู้จักแล้วธนบดีท้าวธนบดีท้าวธเนศวรนะครับอิสวาสุ นะครับอิชวาสุแล้วก็ ยักษ์ราช ราชราชเสนเนี่ยอันเนี้ยเป็นชื่อที่ใช้เรียกท้าวเวสสุวรรณทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นเทพ เป็นเทพที่บอกว่าเป็นเทพนอกจากจะเป็น เป็นยักษ์แล้วเนี่ยยังเป็นเทพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่งด้วยเพราะมันก็จะมีสำนวนสำนวนหนึ่งที่บอกว่าโอ้โหคนเนี้ยรวยเหมือนกับ เป็น บูชาท้าวเวสสุวรรณมาเลยนะ เออก็แสดงว่าอ๋อเป็นเทพแห่งความร่ำรวยนะครับอ่าทีนี้มาดูในคัมภีร์ของในบ้านเราบ้างนะครับในการแสดงโขนต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่ากูเปรันเนี่ยนะครับอ่าก็ ถ้าหมายถึงถ้าพูดถึงชื่อกูเปรันก็แสดงว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณนั่นแหละ ตนเนี้ยยักษ์ตนเนี้ยคือท้าวเวสสุวรรณลักษณะของของสีตัวนะครับก็คือเป็นหน้ายักษ์สีม่วงอ่อนปากขบตาโพลงตาโพลงก็คือตากลมโตนะครับแล้วก็สวมมงกุฎกนกนะ กายก็เป็นสีม่วงอ่อนนะครับมีหนึ่งหน้าสองกรเป็นโอรสของท้าวลัสเตียนนะครับแล้วก็นางศรีสุนันทาแล้วก็เป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์เออนะครับแต่มีกรณีพิพาทกับทศกัณฐ์นะตามเรื่องราวของ ของรามเกียรติ์นะครับแล้วก็ท้าวลัสเตียนก็ให้ไปปกครองเมืองจักรวาลนะครับทีเนี้ยด้วยกูเปรันเนี่ยครับเป็นยักษ์ที่เกิดในคือ บ้านเราเนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยยักษ์ก็คือยักษ์ทั้งหมดเลยเรียกยักษ์ทั้งหมดเลยจริงๆแล้วยักษ์เขามีหลายตระกูลนะครับเป็นตระกูลยักษ์เป็นตระกูลลากสดเป็นตระกูลอะไรพวกนี้ทศกัณฐ์เนี่ยเขาเป็นตระกูลลากสด ส่วนกูเปรันเนี่ยเขาเป็นตระกูลยักษ์ นะครับเออแต่เกิดจากพ่อเดียวกันแต่คนละแม่ก็เลยทำให้ไม่ถูกกันครับเพราะว่าไม่ถูกกับพ่อด้วยนะพ่อที่เป็นท้าวลัสเตียนเนี่ยนะครับก็ เขาก็เรียกว่าเอ้ยหญิงในศักดิ์ศรีอ่ะเป็นยักษ์แต่ปรากฏว่ากูเปรันเนี่ยเป็นยักษ์ที่เขา ธรรมะธรรมโมอ่ะนะครับก็หมั่นทำบุญสวดอ้อนวอนพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะครับเพื่อ ต้องการได้เพราะได้พรจากพระพรหม ทางพ่อนะครับกับทางญาติญาติเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่า เอ๊ะเป็นยักษ์ทำไมไม่หยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองไปสวดอ้อนวอนพระเจ้าทำไมไปนิยมพระพรหมมากกว่าก็เลยไม่ค่อยชอบกูเปรันอ่านะครับแล้วก็กูเปรันก็เลยได้พรจากพระคือทำบุญสวด สรรเสริญพระเจ้าจนกระทั่งพระพรหมท่าน ให้พรมาก็คือให้บุษบกแล้วก็ให้เมืองด้วยบุษบกคืออะไรอ่ะหน้าตาบุษบกก็เป็นอย่างนี้ครับคือเป็นเป็นเรียกว่าเป็นพาหนะในการเป็นพาหนะทิพย์ละกันเป็นบุษบกแก้วในการเคลื่อนที่ถ้ากูเปรันจะไปไหนเนี่ยก็ขึ้นบุษบกนี้ไปแล้วก็ไปเลยได้ดังใจเลยเหมือนเหมือนได้ราชรถประมาณอย่างนั้นเลยแต่เป็นบุษบกนะครับแล้วก็ ปรากฏว่าบุษบกเนี่ยตอนหลังก็มาถูกทศกัณฐ์แย่งชิงไปคือทศกัณฐ์ก็เป็นอ่าเป็นประมาณลูกรักไงลูกรักก็ เออมาชิงมาชิงของพี่ชายไปทั้งบุษบกแล้วก็เมืองลงกาก่อนหน้าที่ทศกัณฐ์จะไปครอบครองเมืองลงกาเนี่ยกูเปรันเขาดูแลมาก่อน นะครับแต่ปรากฏว่าทศกัณฐ์ก็แย่งชิงไปด้วยทศกัณฐ์มีฤทธิ์มากกว่า กูเปรันทำอะไรไม่ได้ก็เลยสาปก็เลยสาปว่าอาบุษบกแก้วเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีหญิงที่ เอ่อเรียกว่าหญิงสามผัวแล้วกันมีผัวมาสามคนเนี่ยถ้ามานั่งบนบุษบกแก้วเนี่ยบุษบกแก้วก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้อีกกูเปรันก็สาปเอาไว้แล้วก็ย้ายเมืองไป หนีไปนะครับก็ไปเดือดร้อนถึงพระพรหมอีกว่าโอ้ทำไมถูกรังแกก็ด้วยความสงสารก็สร้างเมืองใหม่เนรมิตเมืองใหม่ให้แล้วก็ให้กูเปรันไปครองเมืองนั้นแยกจากทศกัณฐ์แล้วก็พอทศกัณฐ์ได้ครองเมืองลงกาใช่ไหมครับมีบุษบกแก้วก็เลยเกิดแล้วก็ไปเกิดกรณีพิพาทกับพระรามตามท้องเรื่องรามเกียรติ์แต่วันนี้เราไม่ได้ไปเล่าถึงตรงนั้นแล้วกันเนาะก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่าอ๋อกูเปรันเขาครองเมืองลงกามาก่อนตามตำนานของ รามายณะหรือรามเกียรติ์นะครับอ่ะทีเนี้ยความเชื่อของไทยบ้างล่ะที่โยงก็บอกว่า ท้าวจตุโลกบาลเนี่ยครับ หนึ่งในสี่ท้าวจตุโลกบาลที่เป็นเทพดูแลแต่ละทิศนะครับแล้วก็หัวหน้าของเทพทั้งสี่องค์เนี้ยก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ ทางองค์ซ้ายมือของท่านเนี่ยที่มีกายสีทองนี่แหละแล้วก็บอกว่าบริวารของท่านนะครับก็เป็น ยักษ์เป็นอสูร เป็นเจ้าแห่งพูดผีปีศาจต่างๆดูแลทางด้านทิศเหนือนะครับท่านดูแลทางด้านทิศเหนือแล้วก็บริวารของท่านก็เป็นพูดผีปีศาจอะไรต่างๆแล้วก็เป็นยักษ์ด้วยนะครับทั้งยักษ์ทั้ง อสูรต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ ภายใต้การดูแลของท่านทั้งหมดรวมถึงมนุษย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ด้วยความเชื่อนี้เองนะครับที่เราบอกว่าเออท่านเป็น จตุโลกบาลนะครับดูแลทางด้านทิศเหนือนะครับแล้วก็มีเทพอีกสามองค์แต่ในเทพทั้งสี่องค์เนี่ยท้าว เวสสุวรรณก็เป็นหัวหน้าแล้วก็เป็นเจ้านะครับเป็นเจ้าเรียกว่าดูแลอยู่ในชั้น ในสวรรค์ชั้นจัตุมหาราชิกาโอ้นะครับเรียกว่าโอ้โหใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็ ในความเชื่อของไทยก็คือนอกจาก เป็นเจ้าของพูดผีปีศาจต่างๆแล้วนะครับก็ยังเป็นเรื่องของ เทพเจ้าที่ดลบันดาลความร่ำรวยทรัพย์สมบัติเยอะแยะมากมายดูแลทรัพย์สมบัติของโลกใบนี้เออนะครับก็เลยนี่แหละก็เป็นกระแสที่มาว่าอ๋อจริงๆแล้ว ท้าวเวสสุวรรณเป็นใครนะครับแล้วก็ทำไมเราทำไมคนถึงนิยมมากราบไหว้ท่านหนึ่งคือไปขอพรในเรื่องของ การป้องกันอันตรายป้องกันเรื่องของพูดผีปีศาจอะไรต่างๆคือนำความเป็นสิริมงคลมาให้แล้วก็เรื่องของความร่ำรวยนะครับอ่าเราก็จะเห็นว่าในช่วงขณะนี้โอ้โหเรียกว่า ท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อลอยองค์ไม่ว่าจะเป็นยันหรือไม่ว่าจะเป็นรูปเคารพที่สร้างอยู่ที่วัดต่างๆอ่ะก็มีคนแห่แหนกันไปแล้วก็ไปกราบไหว้มากมายเลยนะครับส่วนใน เรื่องที่ว่าเอ๊ะไหว้แล้วเป็นยังไงจะต้องไหว้ยังไงอ่าโค้ชอั๋นเคยมาเล่าให้ฟังแล้ววันนี้ก็เลยเอา กลับมาค้นประวัติว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นใครเราก็จะได้มาทำความรู้จักมากขึ้นว่าอ๋อจริงๆแล้วมันมีประวัติมีเรื่องราวก่อนที่จะมาเป็นท้าวเวสสุวรรณนั่นเองวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับเราก็สามารถ เขียนเข้ามานะครับเขียนเข้ามาเหมือนแบบเขียนจดหมายเลยนะไม่ใช่ประมาณนั้นนะให้เขียนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ในถ้าเป็นสมาชิกก็ ในห้อง ศูนย์ถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแท็กโค้ชเต้หน่อยว่าอ๋ออยากให้ไปค้นประวัติเรื่องนี้มาจังเลยอยากรู้นะครับหรือถ้าเป็นน้องๆก็สามารถ แท็กเข้ามาที่ ไลน์ โดยตรงได้ว่าพี่ครับอยากรู้เรื่องนี้จังเลยหามาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับก็จะได้หามาเล่าให้กับสมาชิกของเราให้กับน้องๆของเรามีความรู้เอาไว้ไปพูดคุยกับสมาชิกอื่นๆหรือสามารถไปพูดคุยเปิดใจกับ ผู้มุ่งหวังของเราได้สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
ปวดตับพืชไม่กินปุ๋ยใส่เท่าไรก็ไม่โตสักที อ๋อ ง่ายนิดเดียว ขอแนะนำปุ๋ยพลังทอร์นาโดปุ๋ยยูโอ นิก ปุ๋ยยูโอนิกปุ๋ยเกรดพรีเมียมนวัตกรรมพลังทอร์นาโดใส่แล้วดินดีรากเดินผลผลิตเกินคาดปุ๋ยยูโอนิกใช้น้อยผลผลิตเพิ่มคุ้มค่าคุ้มราคาแก้ปัญหาดินแข็งดินแน่นดินขาดธาตุอาหารพืชโตเร็วติดผลดกคุณภาพดีสีสันสวย ปุ๋ยยูโอนิกมีสามสูตรให้เลือกใช้เหมาะกับทุกพืชทุกพื้นที่ท้าพิสูจน์มาแล้วทั่วประเทศเห็นผลไวได้ผลจริงกล้าท้าให้ลองสนใจใช้ปุ๋ยยูโอนิกติดต่อได้ที่ร้านตัวแทนขายปุ๋ยยูโอนิกทั่วประเทศหรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า ห้า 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 ห้า
ค่ะก็